สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากรใน รายการคาดการณ์ราคาทองคำช่วงเช้าก่อนตลาดเปิดนะครับ รวมไปถึงกองทุน กองทุน อี ที เอฟ หุ้นปันผล รวมไปถึงน้องเล็กคริปโตเคอเรนซีประจำวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มกันที่ราคาทองนะครับ เมื่อวานเนี่ย ราคาสุดท้ายที่เอามาคิดคำนวณกันคือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เหรียญในช่วงประมาณสัก ห้าโมงครึ่ง นั่นทำให้ ทองคำแท่งปิดไปที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาท รูปพรรณปิดไปที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทด้วยกัน แล้วก็เป็นการประกาศครั้งเดียวครับ ราคานิ่งแต่ช่วงกลางคืนครับ มีการเหวี่ยงขึ้นของราคาเหมือนกันนะ ท้ายที่สุดเนี่ยดูจากค่าเงินบาทแล้วเนี่ยมันมาจบที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เหรียญเช้านี้นะ กับค่าเงินบาท สามสิบห้าบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ประเมินไว้ก่อน ประกาศเท่าเดิมเหมือนเมื่อวานนะครับ ระวังบาทนิดหนึ่งเพราะว่าเริ่มมีการแถลงนโยบายของทางฝั่งรัฐบาลถ้าสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติได้เนี่ยถ้าเงินไหลเข้าบาทแข็งดื้อๆบาทแข็งทองจะถูกลงนะฮะเอาว่าประกาศเท่าเดิม ทองคำแท่งขนาดเล็กรวมค่ากำเนิดอย่างเช่นครึ่งสลึงเนี่ยนะ อาจจะขายออกประมาณ สี่พันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท หนึ่งสลึง แปดพันสามร้อย ขออภัยครับ สี่ร้อยสามสิบแปด บาท สองสลึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทด้วยกัน ฝั่งรูปพรรณครึ่งสลึง ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท หนึ่งสลึง เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท สองสลึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทด้วยกัน แต่ว่าทองรูปพรรณก็แล้วแต่แบบแล้วแต่ลายนะครับทุกคน มันอยู่ที่ค่าแรงกันนะฮะ อ่ะ เรามาดูค่าคำนวณนะครับของ ทองคำสองสลึงแล้วกันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสักตอนนี้เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย หนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทโดยประมาณ ผม ผมให้ทริคหรือไกด์ไว้แล้วนะครับ รอราคามันลงลงหน่อย ไปเลือกลายไว้ก่อน ทีนี้ราคาสมาคมเวลาเขาจะประกาศ เขาจะประกาศครั้งละ ห้าสิบ บาท ไม่ได้ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะ ขั้นต่ำใน ห้าสิบ เพราะฉะนั้นถ้าบาทแข็งระหว่างวัน อ่ะ แล้วทองปรับตัวลง คุณจะได้ของถูกลงไปอีกครับ คราวนี้เรามาดูปัจจัยแล้วก็ราคาเมื่อวานเนี่ยนะครับ เมื่อวานเนี่ยขึ้นสองรอบนะครับ ทองโลกเนี่ยบ่ายค่ำเลยนะฮะ แล้วก็ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ ทองไทยแตะนะครับ สามหมื่นสองพัน สามร้อยแปดสิบ นี้สายเทคสั้นๆเนี่ยเขาออกกันหมดแล้วนะใครติดถือต่อแต่อย่าซื้อซ้ำต้นทุนเดิม ย้ำแค่นี้ เอส พี ดี อาร์ ขายไปลด หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตันนะครับ กับกรอบบาทที่ปรับใหม่ สามสิบห้าบาทสี่สิบ ตังค์ถึง สามสิบห้าบาทหกสิบ ตังค์ มองยังไงต่อวันนี้นะครับ ยังไม่ถึงการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐซึ่งเป็นคืนพรุ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตลาดจะเล่นมุมคาดการณ์เหมือนเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ครับ มีสัญญาณเข้าซื้อได้เพื่อ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะ มือเปล่าเท่านั้นไม่ต้องซ้ำต้นทุนเดิมนะครับ รอตลาดเปลี่ยนเทรนค่อยเข้าไม้สองได้สำหรับสายเทรดหรือถือยาวก็ตามนะครับ ทองไทยถ้าบาทอ่อนอยู่ สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ครับ แปดสิบ ร้อยยี่ขึ้นไปตัดออกเช่นเดิมนะฮะ ตอนนี้ ให้ระวังแนวรับจุด หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ต้องไม่หลุดนะครับ ตอนนี้เผื่อใจไว้ด้วยนะครับ กลุ่มตรงนี้ถ้ามันหลุดลงมา หนึ่งพันเก้าร้อย มีโอกาสทุบได้ถ้าตัวเลขเงินเฟ้อสูงขึ้น เพราะตลาดจะตีความว่าขึ้นดอกเบี้ยครับ อย่าชะล่าใจเด็ดขาด สมมุติว่ามือเปล่าอันนี้เข้าได้หาจังหวะเข้าระหว่างวัน ซึ่งเดี๋ยวไปดูในคลิปหลัก แต่ติดคือถือก่อน เป้าสำคัญเนี่ยตอนนี้ถ้าออกตัวได้สมมุติต้นทุนสูงเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีกำไรไหม ถ้ามีกำไรก็เทคออกจุดนั้น ทองยังไม่เปลี่ยนเทรนนะ ในคลิปหลักเนี่ยให้ดูไว้แล้ว ถ้าเปลี่ยนเทรนเมื่อไหร่ คนที่ถืออยู่ไม่ว่าจะเป็น จี แอล ดี ก็คือกองทุน เอส พี ดี อาร์ ที่เป็น อี ที เอฟ หรือคนที่เป็นทองแท่งถือยาวเข้าซ้ำไม้สองได้ กลับการปรับตัวลงไม่ต้องรีบเฉลี่ย ย้ำเหมือนเดิมครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เนี่ย เวลาตลาดทุบลงมามันแรง นี่คือในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์นะ ทีนี้มาดูตลาดหุ้นกันบ้าง ถ้าหุ้นไทยตัวหนึ่งเมื่อวานมีวากับ บี เอช ใช่ไหม ปรากฏว่า บี เอช โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นี่แหละขึ้นมา ไฮเดิม สองร้อยหกสิบ ครับ สองร้อยสิบหก all time high ทะลุไปแล้ว เอา สองตัวพอราคาที่มันวิ่งอยู่ตอนนี้นะฮะ สอง ถ้าเป็นหุ้นต่างประเทศเมื่อวานเนี่ย มอร์แกน ถ้าจำไม่ผิด มอร์แกนสแตนลีย์ปรับคาดการณ์ของ เทสลา ขึ้น นะ มันก็เลยกระฉูดเลย แต่ เทสลา มีสัญญาณซื้อมาแล้วใครที่เข้าเอาเป้าธรรมดาไปก่อน สามร้อย สามร้อยยี่สิบห้า ครับหรือใครจะ let profit run ด้วยเส้นสัญญาณพวก trend following เนี่ยก็ติดตามต่อได้ ในขณะที่ถ้าเป็นกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ กบข บำเหน็จบำนาญข้าราชการย้ำมาแล้วนะครับ ตอนนี้มีสัญญาณแล้ว มันคือสับเข้า สับเปลี่ยนกองทุนเข้า ส่วนใครเทรดหุ้นธรรมดา พวก Apple Microsoft Nvidia เอา สาม ตัวพอ ไม่เกิน เจ็ด ตัวครับที่ลากดัชนีตลาด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แค่นั้นเอง นะฮะ Apple จะมีการประกาศผลิตภัณฑ์ใหม่อาทิตย์นี้ มันจะทำให้หุ้น Apple ดีดขึ้นไปอีกหรือเปล่า นั่นคือสาระสำคัญ Nvidia ยังครองใจชาวที่ทำพวก เอ ไอ เนี่ย คนที่ปัญญาประดิษฐ์พวกเนี้ยก็เป็นเจ้าตลาดอยู่นะ ถึงแม้ราคาลดลงเมื่อคืน แต่ตัวนี้มีสัญญาณถือได้ เน้นคือไม่หลุดโล คุณอาจจะเจอภาพไซด์เวย์ทางออกข้างก่อน ถ้าเขาตีความเรื่องดอกเบี้ยว่าจะขึ้นจากเงินเฟ้อที่สูงขึ้น แบบเนี้ยเน้นถือยาวแล้วเตรียมไม้สองกันด้วยเผื่อตลาดย่อลงลึกๆนะครับ หุ้นที่ดีแบบนี้สามารถเฉลี่ยได้ครับ น้องเล็กคริปโตเคอเรนซีนะครับ แปดแสนเก้าหมื่น มีแล้วไม่ต้องซ้ำต้นทุนเดิมเหมือนกันกับทองเลยขึ้นไปถ้ามีกำไร take สั้นๆ เก้าแสนห้าพัน เก้าแสนหนึ่งหมื่น นะถ้าย่อลงมาลึกๆอย่างเช่น เจ็ดแสน แปดแสน อันนั้นค่อยว่ากันสำหรับสาย ดี ซี เอ ตอนนี้อย่างน้อยที่สุดต้นทุนเดิมถ้ามีไม่ต้องเฉลี่ยครับ เช่นเดียวกับทองครับถ้าเรามาดูภาพรวมทั้งตลาดตรงนี้เหมือนเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า หมายที่หนึ่งครับของมือเปล่าเท่านั้น และ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และ สี่สิบห้า Take Profit ทองไทยก็ย้ำให้ดูแล้วนะครับ สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ นะฮะเพื่อเป้าอย่างสมมุติต้องการร้อยหนึ่ง สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ คือราคารับซื้อคืนที่คุณขายออกครับ